สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้เรายังอยู่กันที่เพชรบุรีนะคะ วันนี้แม่ติ๋มจะพาทุกคนไปชมความงดงามของวัดถ้ำแจง จังหวัดเพชรบุรีกันค่ะ ซึ่งวัดถ้ำแจงตั้งอยู่ที่ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยพระมหาดรวิชัย เตชะธรรมโม เจ้าอาวาสวัด ได้จัดสร้างพ่อปู่พญาเพชรคีรี มหามุนีศรีสุนโทนาคราช แห่งแรกของจังหวัดเพชรบุรี และมีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สูงราว สามสิบเอ็ด เมตร ลำตัวเส้นผ่าศูนย์กลาง กว้าง สอง เมตร ความยาวลำตัวรูปยักษ์อุณาโลม มีช่องลอดทั้งหมด เก้า ช่อง ความยาวทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด เมตร มีลักษณะสีนิลปราณหรือสีเขียวปลีก ซึ่งมีความวิจิตรงดงามสวยงามตระการตามากๆค่ะ วันนี้แม่ติ๋มมีโอกาสได้มาไหว้สักการะขอพร เลยเก็บภาพบรรยากาศความงามของพ่อปู่พญาเพชรคีรีมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ
เยอะนะครับ อ่าก็ ใจเย็นๆใจร่มๆนะครับ
ผูกผ้าแดงกันนะคะ
อ่าไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เมื่อเดินขึ้นไปนะครับเมื่อญาติโยม ที่สักการะองค์พระปู่เสร็จแล้วนะครับก็เรียนเชิญไปไหว้พระประจำวันเกิดนะครับที่ศาลาเจ้าทุเรียนหลังคาสีแดงครับ อ่าไปไหว้พระประจำวันเกิดนะครับไปปิดทองลูกนิมิตนะครับหรือว่าท่านใดจะไปถวายสังฆทานนะครับ
เขาจะมีป้ายบอกนะคะว่าเราจะต้องลอด ตั้งแต่ไหนไปถึงไหนนะคะ
ทำบุญมาใส่ตู้ไหม ใส่เหรียญก็ได้ใส่อะไรก็ได้
ที่สักการะขอพรหลวงปู่เสร็จแล้วนะพี่นะก่อนจะไปใกล้จะกลับ นะครับก็อย่าลืมแวะเวียนนะขึ้นไปไหว้พระประจำวันเกิดกันก่อนนะพี่นะที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะหลังคาสีแดง นะครับที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะครับก็จะมีพระประจำวันเกิดนะเป็นพระแก้วมรกตปางนาคปรก นะครับแล้วก็ยังมีลูกนิมิตให้ท่านได้ร่วมทำบุญปิดทอง หรือว่าท่านอยากจะทำบุญถวายสังฆทาน อ่าหรือว่าจะเสี่ยงไปเสี่ยงซีนะก็ขอเรียนเชิญนะครับที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่ได้เลยนะ ส่วนท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะก็หาที่จอดรถให้เป็นที่เรียบร้อย นะครับเสร็จแล้วก็ขอเชิญที่เต็นท์สีขาวนะที่อยู่ด้านหน้าองค์ปู่นะครับ เพื่อเปลี่ยนเครื่องสักการะบูชา หนึ่งในเครื่องสักการะบูชานั้นก็จะมีผ้าแดงนะที่ทางวัดได้เตรียมเอาไว้ให้กับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน นะครับได้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะและคำขอพร นะครับปรารถนาอยากจะขอพรในเรื่องอะไรนะครับก็เขียนระบุลงไปในผ้าแดง นะเมื่อเขียนเสร็จ นะครับให้สำเร็จสมประสงค์นะเสร็จแล้วก็ผูกไว้ที่ด้านหน้าองค์ปู่นะตรงที่ทางวัดได้จัดเตรียม นะซึ่งองค์ปู่ของเราองค์นี้นะครับก็มีความสูงจากพื้นดินนะครับ สามสิบเอ็ดเมตรมีความยาวของลำตัว นะครับก็ยาวสองร้อยยี่สิบเจ็ดเมตรส่วนความกว้างรอบลำตัวของปู่นั้นก็กว้างสองเมตรนะครับเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในประเทศไทยนะซึ่งใช้ระยะเวลาการดำเนินการก่อสร้างนะก็สองปีเศษนะพี่นะ นะครับซึ่งมีทั้งหมดเก้าโค้งเก้าขดเก้าช่องด้วยกันนะครับ นะซึ่งในแต่ละโค้งแต่ละขดแต่ละช่องนั้นก็จะมีความหมายต่างกันไปนะซึ่งทางวัดก็ได้นำแผ่นป้ายพระคาถาและก็ความหมายได้กล่าวสักการะขอพรนะเวลาเดินลอดใต้ท้องใต้ช่องขององค์ปู่ นะครับตั้งแต่ช่องที่หนึ่ง นะรูปพระแดงด้านในขวาให้องค์ปู่นะทรงประทานพรในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ขอ นะให้สำเร็จสมประสงค์นะครับเสร็จแล้วก็ผูกเอาไว้ที่ด้านหน้าองค์ปู่นะตรงที่ทางวัดได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ให้นะครับ
เดี๋ยวเราจะ ติดโพเงินโพทองกันนะคะ
หน้ารถก็ไม่ได้ไงเดี๋ยวแม่งแดกกองมาเรื่อง